ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนช่วยกด Subscribe Channel Luz Gamer CH ด้วยนะครับผมนะฮะไปดูคลิปกันเลยเอานะครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่ผมใน SeeKerTV อีกแล้วนะฮะโอเคนะฮะวันนี้ผมจะมาสอนสร้างเปียโนนั่นเองนะครับผมนะก็เครดิตนี้ก็เป็นของฝรั่งเลยนะครับผมนะก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะก็ลิงก์เครดิตอยู่ใต้คลิปเนาะโอเคนะฮะเรามาดูวิธีการสร้างกันเลยนะฮะโอเค ก่อนอื่นนะเราต้องหาแบบฐานของมันก่อนนะครับผมนะเสร็จแล้วก็ สร้างประมาณนี้เลยนะสร้างเลยนะครับผมนะ ให้เว้นช่องไว้3ช่องนะฮะแล้วก็แปะไว้ตรงนี้นะผมจะไปแบบไวๆเลยนะครับผมนะซึ่งมันสร้างง่ายมากนะฮะโอเค แล้วก็แปะไว้ข้างบนอย่างนี้นะฮะ3อันสลับไม้สีดำนะครับผมแล้วก็แปะไว้ด้านล่างอีก1อันนะครับผมนะให้มันยาวออกมาอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วเสร็จแล้วนะฮะให้เราเอาสลับสีขาวอันนี้ออกมานะแล้วก็แปะไว้ที่ข้างๆนั่นเองนะฮะ อันดับต่อไปนะครับผมนะก็เอาสลับแปะไว้2ข้างอย่างนี้เลยนะฮะโอเคต่อขึ้น2อันให้รูปประมาณนี้เลยนะแล้วหลังจากนั้นนะฮะแล้วก็เอา บล็อกโคลนนะฮะเอาเป็นดินเหนียวนั่นแหละนะฮะเป็นสีน้ำตาลนะมาวางไว้อย่างนี้เลยตามผมเลยนะฮะ โอเคนะฮะแล้วหลังจากนั้นนะฮะเราเอาวาง สลับนะครับผมนะวางไว้ข้างบนนะสำหรับใครที่ไม่ทันนะก็สามารถกอไปดูกลับได้นะกอดูกลับได้นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็เอาป้ายมานะครับไม่ใช่ป้ายเดียวแล้วนะกรอบรูปนะขอเรียกเป็นอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะแล้วหลังจากนั้นเอาแผนที่มาวางนะแล้วก็ปรับให้มันเหมาะสมนะครับผมนะเอาเป็นตัวโน้ตนั่นเองนะแล้วหลังจากนั้นก็เอารางรถไฟนะวางไว้อย่างนี้เลย โอเคนะครับผมนะซึ่ง เสร็จแล้วนะฮะตัวโน้ตนะครับผมไม่ใช่ตัวโน้ตดินะฮะเปียโนนะครับอันดับต่อไปเราจะทำให้มันเล่นได้นั่นเองนะครับผมนะให้เราขุด4x4นะฮะ ขุดข้างล่างไป 4x4 1 2 3 4 5 5x4 นะพูดผิดนะครับผมนะ โอเค 1 2 3 4นะครับผมนะ โอเคขุดตามผมเลยนะซึ่งผมได้ทำการขุดแล้วเรียบร้อยนะฮะ โอเค ผิดนะฮะโอเคแล้วก็ทุบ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  ความลึก3บล็อกนะครับผมความลึก3บล็อกนะฮะโอเค1 2 3นั่นเองนะแล้วก็ขุดออกไปนะประมาณ2บล็อกนะฮะต่อไปอย่างนี้เลยนะประมาณ2บล็อกนะฮะถ้าขุดได้แล้วมันจะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมนะฮะอันดับแรกนะฮะ ก็ หาจุดตรงนี้เลยนะไปอย่างนี้โอเคแล้วก็วาง ตรงนี้นะครับผมนะโอเคนะแล้วหลังจากนั้นก็เอาเลเวลมาวางไว้นะฮะโอเคแล้วก็ให้เราเอา เตรียม redstone torch เสร็จแล้วก็ redstone ไอ้ redstone repeater นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะ redstone comparator นั่นครับผมนะหลังจากนั้นก็เป็น redstone นะครับผมนะหลังจากนั้นก็เป็นตู้เพลงนะตู้เพลงอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะโอเคนะครับผมนะแล้วก็เอาไม้มาซะไว้ปิด โอเค โอเคนะ ให้เราวาง redstone ไว้ตรงนี้เลยนะ แล้วก็วางมาอย่างนี้เลยนะครับผมนะ โอเค เสร็จแล้วก็วาง ตู้เพลงนะครับผมนะ แล้วก็ มาอย่างนี้เลย แล้วก็วาง redstone comparator นะครับผมไม่ต้องกดนะฮะ แล้วเสร็จแล้วก็วาง redstone comparator นะ กดแค่ 3 ครั้งพอนะครับผมนะ แล้วหลังจากนั้นนะฮะก็วาง ตู้เพลงอีกแล้วนะฮะ แล้วก็วาง redstone comparator นะฮะ แล้วก็วาง redstone repeater นะ ปรับ 4 เลยนะครับผม แล้วก็วางตู้เพลงอีกนะครับผมนะ แล้วหลังจากนั้นนะฮะ แล้วก็วางredstone comparator ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ลาก redstone มาเลยนะ ลากมาเลย ลากมาเลยนะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็วาง redstone torch ไว้ตรงนี้นะครับผมนะ ซึ่งมันจะได้เป็นไฟวนประมาณนี้เลยนะฮะ ไม่ได้ยินเสียงว่ะ เสียงปะ มีเสียงเบาจังวะชิบหายนะครับผมนะ ซึ่งผมปรับเสียงเกมไปด้วยแหละ ถ้าเราอยากได้โน้ตอะไรเราก็สามารถปรับได้นะครับผมขอเบานะฮะ เดี๋ยวกลัวดังเกินไปนะฮะ โอเค อยากได้อะไรก็ปรับเอานะฮะ โอเค โอเค แล้วเราลองสับสวิตช์ข้างบนดูนะ ว่ามันจะหยุดไหมนะครับผมหน้ามันก็หยุดตามเคยนะครับผมนะ โอเคนะ แล้วหลังจากนั้นก็ เก็บงานนะ เก็บงาน โป๊ะโป๊ะโป๊ะนะครับผมนะก็ เสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับเปียโนนะครับผมนะถ้าเราอยากเปิดเล่นก็ นี่ น่ามีเสียงดนตรีด้วยนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนยังไงฝากกดไลค์หรือกด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะฮะบ๊ายบายก็ผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะบาย สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe ตรงกลางนี่เลยนะครับผมที่เป็นรูปโลโก้ของผมนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูคลิปเก่าๆของผมนะสามารถดูได้เลยนะครับผมซ้ายขวาตรงนี้เลยนะครับผมนะก็ไปดูกันเลย